ตอนที่ 9 ทางเลือกเสรี FreeWill มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงหรือไม่ แล้วถ้าไม่ ใครล่ะที่เป็นผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลัง ใครล่ะที่เป็นคนเลือกครอบครัวทางชีวภาพนี้มาให้กับพวกคุณ แล้วทักษะความชำนาญและพรสวรรค์ต่างๆของพวกคุณล่ะ มันมาได้อย่างไร ใช่ มันมาจากอิทธิพลของโหราศาสตร์หรือเปล่า หรือว่ามันมาจากพระเจ้ากันแน่ หรือว่ามันจะมาจากทวยเทพทั้งหลาย ที่คอยปกปักรักษาพวกคุณอยู่ หรือว่ามันจะมาจากวิญญาณผู้นำทางของพวกคุณเองนั่นแหละ หรือว่าจะเป็นตัวตนที่สูงกว่า Higher Self ของพวกคุณ หรือไม่ก็มาจากจิตวิญญาณต้นธาตุ Oversoul ของพวกคุณนั่นเลย หรือว่ามันจะเป็นแค่โชคชะตา หรือพรหมลิขิตธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง หรือจริงๆแล้ว มันก็คือความโชคร้ายอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ใครกันเนาะที่เป็นผู้คอยควบคุมอยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งคำตอบก็คือ มันก็แล้วแต่ คือมันจะขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณกำลังมีจิตสำนึกอยู่ในระดับไหนนะสิ เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณเองก็จะมีท่วงทำนองเพลงที่เป็นตัวมันเองอยู่ คือมันจะไหลไปตามลำน้ำเรื่อยๆ เพื่อโต้คลื่นแห่งประสบการณ์ชีวิต มันก็จะประมาณว่ามันไม่ค่อยแคร์อะไรนะ เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังได้รับประสบการณ์ที่มันปรารถนาอยู่ และมันก็กำลังขยายตัว และกำลังแสดงออกมาอยู่ตลอดเวลาด้วย แม้ว่าการแสดงออกดังกล่าวนั้น จะหมายถึงการที่พวกคุณจะต้องร้องคร่ำครวญด้วยความทุกข์ยากก็ตาม แต่จิตวิญญาณของพวกคุณก็ยังอยากจะมีประสบการณ์กับมัน และก็อยากแสดงมันออกมาอยู่ต่อไป เช่น ปัญหาด้านสุขภาพก็คือ การแสดงออกอย่างหนึ่งด้วยนะ และวิญญาณของพวกคุณก็คือ ผู้ที่ยินยอมให้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณด้วยนะ เพราะว่าพวกคุณจะต้องไม่ลืมว่า วิญญาณของพวกคุณนั้น มีความแตกต่างจากพวกคุณที่กำลังเป็นมนุษย์โลกอยู่นี้ อย่างสิ้นเชิง ในด้านของความต้องการ ความปรารถนา และแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้า หรือ passion เพราะว่าตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณ จะหมกมุ่นอยู่แต่กับการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของตัวเอง และหมกมุ่นอยู่กับการเอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่พวกคุณก็อยากจะพูดว่าก็ใช่นะสิ เพราะว่าฉันกำลังสร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองขึ้นมาอยู่นี่ แต่นั่นมันไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณจำนวนมากมายก่ายกอง กำลังได้รับผลกระทบ และก็กำลังถูกสร้างขึ้น จากรูปแบบของตัวตน ภาคที่เป็นวิญญาณของพวกคุณเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงหมายความว่า พวกคุณในเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์โลกนี้ ไม่ได้สร้างประสบการณ์ชีวิตของตัวเองขึ้นมามากสักเท่าไหร่เลย อ้าว แล้วอย่างนี้มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีอยู่จริงหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่เลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าถ้ามนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงๆแล้วล่ะก็ ชีวิตของพวกเขาก็คงจะแตกต่างไปจากนี้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว เพราะว่าปกติแล้ว มนุษย์โลกก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งต่างๆมากมายอยู่แล้ว เช่น กรรม ศาสนา ลัทธิความเชื่อทางจิตวิญญาณ โหราศาสตร์ ความลังเลสงสัย ความกลัว ความรู้สึกผิด การทำตามอย่างกัน และระบบความเชื่อที่ล้าสมัยแล้วทั้งหลาย เป็นต้น แล้วแบบนี้ยังจะเรียกว่ามนุษย์โลกมี FreeWill ได้อยู่หรือ แต่มนุษย์โลกก็ยังชอบคิดว่าตัวเองมีทางเลือกเสรีอยู่ เช่น ฉันมีทางเลือกที่จะลาออกจากงานเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นต้น แต่เขาก็จะไม่ลาออกหรอก เพราะว่าเขากลัวว่าจะไม่ได้รับเงินเดือน หรือฉันมีทางเลือกที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เท่าที่ฉันต้องการ แต่เขาก็จะไม่ย้ายไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการจริงๆหรอก ดังนั้นเขาจึงยังคงต้องอาศัยอยู่ในเมืองที่เขาเกิดต่อไป และก็อยู่ข้างๆบ้านของคุณ และก็อยู่ข้างๆบ้านของคุณพ่อคุณแม่ของเขาอีกซะด้วย อันที่จริงแล้ว มนุษย์โลกก็เคยมี FreeWill อยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าพวกเขาเลิกใช้งานมันไปนานแล้ว เท่านั้นเอง ดังนั้นในตอนนี้พวกเขาจึงไม่มีมันอีกแล้ว แต่พวกเขาก็ยังเสแสร้งว่าตัวเองมี FreeWill อยู่เหมือนเดิมนะ เพียงเพราะว่าพวกเขาคิดว่าตัวเองยังมีทางเลือกเสรีที่จะเลือกทานอะไรก็ได้ในตอนเที่ยงนี้อยู่ และเพราะว่าพวกเขามีมายาการของ FreeWill อยู่ ที่ว่าจะสามารถเลือกใส่ชุดสีฟ้า หรือชุดสีแดงไปทำงานก็ได้ แต่นั่นมันไม่ใช่เลย เพราะว่ามนุษย์โลกไม่มี FreeWill เหลืออยู่เลย พวกเขาไม่มี FreeWill เหลืออยู่แล้วจริงๆ ฉันหวังว่าคำพูดเมื่อสักครู่นี้จะทำให้พวกคุณหลายคนรู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างแล้วล่ะนะ เพราะว่าพวกคุณชอบคิดว่าตัวเองยังมี FreeWill อยู่ ซึ่งนี่อาจจะช่วยให้พวกคุณรู้สึกเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองได้สูญเสียไปบ้างแล้วขึ้นมา เพราะความจริงคือพวกคุณมี Divine Will อยู่ด้วย ซึ่งก็คือพระประสงค์ของเบื้องบน ซึ่งเรื่องนี้โทเบียสได้เคยพูดเอาไว้หลายปีมาแล้ว แต่ข้อความสื่อสารชุดนั้น พวกคุณก็คงจะลืมเลือนมันไปแล้วล่ะ ในตอนนั้นพวกคุณไม่อยากฟังมัน เพราะว่าเขาบอกว่าความประสงค์ของตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณนี้ มันได้ถูกควบคุมโดยพระประสงค์ของเบื้องบนอยู่อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือพระประสงค์ของคลื่นของวิญญาณของพวกคุณเอง หรือก็คือท่วงทำนองการร่ายรำของวิญญาณของพวกคุณนั่นเอง และนี่แหละคือสาเหตุของเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณแหละ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังยัดเยียดประสบการณ์อันเลวร้ายทั้งหลายมาให้กับพวกคุณอยู่นะ แต่มันหมายถึงในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันยังมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่มีความสำคัญซะยิ่งกว่าการเล่นสนุกของมนุษย์โลก และสำคัญยิ่งกว่าความพยายามอย่างสุดความสามารถของมนุษย์โลก ที่จะควบคุมชีวิตของตนเองให้ได้ และที่จะให้ได้รับความพึงพอใจ และที่จะสร้างอัตตาตัวตนของตัวเองขึ้นมา และที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตรอด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันไม่สำคัญอะไรเลย เพราะว่ายังไงเสีย วิญญาณของพวกคุณก็ยังจะมีชีวิตรอดอยู่ดี เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณไม่มีวันตาย แล้วก็พระเยซูก็ไม่ได้ตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณหรอกนะ แต่ที่พวกคุณพากันเศร้าโศกไปแล้วนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว มันเป็นเพราะอีโก้ของพวกคุณเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้พวกคุณคิดไปว่าพระเยซูตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณ แต่พระเยซูได้มาถึงจุดที่สามารถพูดได้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะทำให้ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉัน กับตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของฉัน มาบรรจบกันแล้ว ณ ที่นี่และบนโลกใบนี้ ดังนั้นฉันจึงไม่แคร์อะไรอีกต่อไปแล้ว ว่าฉันจะอยู่หรือตาย เพราะว่าฉันเบื่อที่จะอยู่ในกรงขังแห่งความเป็นมนุษย์ของฉันเต็มทนแล้ว ฉันเบื่อที่จะต้องอยู่ห่างจากตัวตนที่แท้จริงของฉันเต็มทนแล้ว ฉันเบื่อที่ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉัน กับตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของฉัน ต้องแยกจากกันเต็มทนแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันจึงอยากที่จะกลับไปอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองสักที แล้วทันใดนั้น บูม ตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของเขา กับวิญญาณของเขาก็ผสานรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งก็คือการที่สวรรค์และโลกมนุษย์ผสานรวมเข้าด้วยกันนั่นเอง จนในที่สุดแล้วคลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคลื่นของมนุษย์โลกก็จะมาบรรจบกันเสียที แล้วพระเยซูตายบนไม้กางเขนไหม <laughs> ไม่เลย เพราะว่าเขากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งบนไม้กางเขนนั้น และร่างกายเนื้อของเขาก็ไม่มีความหมายใดๆอีกเลย เขารู้ตัวเมื่อเขาได้มาถึงจุดตัดนั้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม สัญลักษณ์รูปไม้กางเขนนี้ก็คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในภายหลัง หลังจากเวลานั้นตั้งหลายร้อยปีเลยทีเดียว เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการสะกดจิตทางศาสนา โดยใช้คำว่า เขาตายเพื่อล้างบาปให้แก่พวกคุณ แต่ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถมาตายเพื่อล้างบาปให้กับพวกคุณได้ และอีกอย่างหนึ่ง ความหมายดั้งเดิมของสัญลักษณ์ของรูปไม้กางเขนนั้น ก็คือจุดตัดของคลื่นวิญญาณกับคลื่นของมนุษย์โลกที่มาบรรจบกัน แต่ว่าตอนนี้มันกลับถูกใช้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด และการควบคุมไปซะแล้ว เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย พระเยซูได้ตื่นรู้ขึ้นมาบนไม้กางเขนนั้น และในช่วงเวลานั้นเองที่เขาได้ปลดปล่อยร่างกายเนื้อของเขาไป แต่เขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไป อย่างสนุกสนานกับแมรี่ แมกดาเลน และพวกเขาก็มีลูกด้วยกันตั้งหลายคนด้วย แม้ว่าเขาจะไม่มีกายเนื้อแล้วก็ตาม และลูกๆของพวกเขาก็น่ารักมากซะด้วย ใช่แล้ว พวกคุณสามารถที่จะมีเซ็กได้ด้วย แม้ว่าจะไม่มีกายเนื้อแล้วก็ตาม นี่คือความจริงจริงๆ ในบทความนี้ ผู้แปลเขาได้เขียนหมายเหตุไว้ เกี่ยวกับเรื่องที่ท่านพูดถึงพระเยซู อย่ามาถามผมนะครับว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ ทำไมข้อความโน้นบอกอย่างโน้น ทำไมข้อความนี้บอกอย่างนี้ เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับ ขอขอบคุณผู้แปล คุณชยุทธนวรัตน์ แล้วก็ขอขอบคุณที่มาข้อความสื่อสารจากทั้งแอนดามัส เซนต์กาเมียนนะคะ ขอบคุณค่ะ